สวัสดีครับมาช่วงเช้าเสียครับ
สวัสดีครับ
จากเสียงอีสานครับ นี่ครับ sound check มอนิเตอร์ก่อนครับ การถึงเวลาครับอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ชัยมือมีครับ นี่
เมื่อมองฟ้า คิดถึงบนบ้านแฟน ไม่พบแม่ตาสลันบ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน
นะครับไปชมข้างหน้าครับ
คิดฮอดพูนหัวแม่พุ่มดอกบัวเมืองอุบล แต่เทียนพรรษานัดเจอหน้ามนแต่สาวอุบลก็เงียบหาย ห่างไกลขวัญอ่อนบ่าวยโสธร โศกสัน โอ้สาวเมืองดอกบัวบานยามร้างห่างกันพี่แสน หวั่นไหว สวนพระยาแทนเสียงบังไฟแสนกับพี่ชายเจ้าลืมแล้วบ่แม่ชอบพักใจ ความหลังบังไฟ ยโสธร แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา ท่าเดือและหาดสวนยาล่องเรือลำมูลชมคูเหลืองอ่อนพาเธอเที่ยวแถมพาตั้งโขงเจียมเขื่อนสิรินธร เคยได้พาขวัญอ่อนดูของสีปูนเชื่อมมูลสี
เดี๋ยวพาไปชมนักดนตรีข้างบนเวทีครับ
กา เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ จนพ้นพรรษาแห่งเรือไม่เห็นหน้าแฟนที่แสนว่า
ครับ
บวา กลับมายโส มานั่งโศกา อยู่หน้าทางเมื่อมองเมฆฟ้าสิมนจงกา
อ้าว ว้าเขาหน่อยเดียวโอ้
คิดถึงเขาตา
ครับป้ายเสียงอีสาน
เมืองดอกบัว แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา ท่าเดือและหาดสวนยาล่องเรือลำมูลชมคูเหลือง อ่อน พาเธอเที่ยวแถมพาตั้งโขงเจียมเขื่อนสิรินธร เคยได้พาขวัญอ่อนดูของสีปูนเชื่อมมูลสีกา เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ จนพ้นพรรษาแข่งเรือไม่เห็นหน้าแฟนพี่แสนว่าบวามกลับมายโส มานั่งโศ กา อยู่หน้าทาง เมื่อมองเมฆฟ้าสีมนปนครามคิดถึงโฉมงาม เมืองดอกบัว
ครับเป็นการ sound check ครับ การ sound check ดนตรี
อาจารย์ลดความเร็วให้ผมนิดนึง ได้ได้ป่ะครับ
นี่ครับ อ่าเดี๋ยวสักหนึ่งผล
ลดลดให้
คีย์บอร์ดติดเกียร์เปิดเก็บคีย์บอร์ดหน่อย
งานเพลงครับ
คีย์บอร์ดติดเกียร์เปิดไงนะ
เพื่อแล้ว พี่น้องครับ โอ้บีมลายแจ้งครับ
โอ๊ตโอ๊ตดูคีย์บอร์ดให้ออนโอ๊ต ทั้งสองตัวเลยติดเกียร์มันติดเกียร์
นี่ครับโอ้ sound check เป็นที่เรียบร้อยเออเรียบร้อยครับ นี่ครับบอสเอ็มเพิ่น ครับ ร่างการงานสร้างพี่น้องครับ ครับด้านหน้าเวทีครับ สาธิตกว้างขวางไม่ต้องห่วงหมดนี่ แจ้งครับ ครับพาชมนักดนตรีครับ sound check อ่า นี่ครับ
เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงอุบลบ้านแฟน ไม่พบแม่ตาก็แลนบ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน คิดฮอดทูนหัวแม่พุ่มดอกบัวเมืองอุบล แห่เทียนพรรษา นัดเจอหน้ามน แต่สาวอุบลก็เงียบหา ห่างไกลขวัญอ่อน บ่าวยโสธร โศกสัน โอ้สาวเมืองดอกบัวบานยามร้างห่างกันพี่แสน หวั่นไหว สวนพระยาแทนเสียงบั้งไฟแสนจับจิตใจ เจ้าลืมแล้วบ่แม่ช่อฝันใจ ความหลังบั้งไฟ ยโสธร
ซูเปอร์ซาวด์โอเคครับเราฟังเครื่องเป่าครับ
สะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา ท่าเรือและหาดสวนยางล่องเรือลำมูลชมคูเหลืองอ่อนพาเธอเที่ยวแทนพาตั้งโขงเจียมเขื่อนสิรินธร เคยได้พาขวัญอ่อนดูของสีปูนเชื่อมมูลสี เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ จนพ้นพรรษาแข่งเรือไม่เห็นหน้าแฟนที่แสนว่าบวามกลับมายโส มานั่งโศกา อยู่หน้าทางเมื่อมองเมฆฟ้าสีมนปนครามคิดถึง โชมงาม เมืองดอกบัว แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา
ครับมอนิเตอร์เต็มครับสุดยอดเลย
ท่าเรือและหาดสวนยาล่องเรือลำมูลชมคูเหลืองอ่อน พาเธอเที่ยวแทนหาตั้งโขงเจียมเขื่อนสิรินธร เคยได้พาควันอ่อนดูของสีปูนเชื่อมมูลสี งาม เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ จนพ้นพรรษาแข่งเรือไม่เห็นหน้าแฟนพี่แสนว่าบวามกลับมายโส มานั่งโศกา อยู่หน้าทามเมื่อมองเมฆฟ้าสีมนปนครามคิดถึงโชมงาม เมืองดอกบัว
ครับเป็นการ sound check
ขอบคุณครับ
เตรียมความพร้อมมันเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ครับโอ้พื้นสถานที่มันนี่ครับพี่น้อง
โอเคครับอาจารย์
นะครับ ครับ เบิ่งโดยรวมแล้วนะครับด้านหน้าเวทีครับโอ้สุดยอด โอ้ควันควันควัน สโมกนำ
ต่อไป sound check backing track สามเพลงนะครับ
เรื่อยๆครับ ปึ๊บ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 ครับคลิปนี้เดี๋ยวจบไว้สักนี้ครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ